เสียงมาเสียงมา โอ้โห มาเยอะ นะน่าปลื้มใจแทนน้องๆจริงเรียกได้ว่ามีแฟนคลับมากมายหลากหลายหน้าตานะครับทุกเพศทุกวัยมาให้กำลังใจกันแน่นขนาดนี้
ค่ะก็ต้องขอเชิญนะคะน้องกัปตันน้องเกลและออกัสกลับมาที่อยู่หน้าเวทีของเรากันก่อนเลยเชิญเลยค่ะ
นะครับ แหมทำไมใส่
สวัสดีค่ะ
ใส่เหมือนน้องเขานะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
แต่แต่ออกมาแล้วไม่เหมือนน้องเขาน้องเขาน่ารักดูสมวัย
อ่า
สวัสดี
มาก
สวัสดีค่
ครับ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนเราเดินทำไมไม่มีคนกรี๊ดแบบนี้บ้างอ่ะอยากอยากบ้างอ่ะ
มีแต่คนปาขวดน้ำใส่
มีแต่คนมาของไข่แหม เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีความยินดีอย่างมากเลยเนาะที่น้องทั้งสามคนนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง
ครับ
Uniqlo นะคะซึ่งหลายๆคนที่มากันวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดคุยอยากรู้จักกับทุกคนมากยิ่งขึ้น
ครับ อ่า
เรามาถามดีกว่ากับความรู้สึกของการได้เป็นพรีเซนเตอร์ได้ร่วมงานกับทาง Uniqlo เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้องเบลก่อนดีกว่าค่ะ
อ่านะครับ
ค่ะก็ต้องรู้สึกดีใจอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Uniqlo เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่า Uniqlo นี่คือเป็นแบรนด์ดังของญี่ปุ่นเลยก็ได้ทำงานในระดับอินเตอร์ก็ต้องรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับผม อ่านะครับ
มากันที่ออกัสบ้างรู้สึกยังไงคะกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง Uniqlo
ครับก็รู้สึกโอ้ดังเสียงดังมาก ก็ ครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ Uniqlo ครับแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยครับ ก็
ค่ะ
จะทำให้ดีที่สุดครับ
จะทำให้ดีที่สุดแน่นอนนะคะออกัสสัญญาไว้แล้วนะ
นะครับ
ถัดมาเลยค่ะกัปตัน
ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีแฟนคลับทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ
คนนี้รูปร่างเขาไม่ธรรมดา
นะครับ
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก วันนี้คนเยอะมากนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับทาง
ครับ
UNIQLO นะครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้พรีเซนเตอร์เต็มตัวแบบนี้นะครับ
อ่านะครับน้องกัปตันที่บอกเลยเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วน่ารักมากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ friendly สุดๆจริงไหมครับเห็นไหมเราไม่ได้คิดไปคนเดียวนะครับ
คือตอนนี้อะไรก็ดีไปหมดแล้วล่ะ เห็นแค่นี้นะคะ มาถามกันต่อดีกว่าเรื่องสไตล์ของการแต่งตัวกันบ้างว่าของแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์การแต่งตัวยังไงกันบ้าง
ครับ
มาเริ่มที่ออกัสกันบ้าง
ครับจริงๆครับก็ชอบสไตล์นี้ครับแล้วปกติก็เวลาออกไปไหนก็จะแต่งตัวแบบนี้ครับคือเสื้อข้างในเนี่ยครับก็เป็นเสื้อแขนยาวครับก็
ค่ะ
ครับ
เราก็จะชอบแล้วก็มีเสื้อทับเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนผอมครับเราก็จะเหมือนใส่แบบหลายชั้นหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ จะได้รู้สึกว่าเออดูมีรูปร่างขึ้นมานิดนึง
ประมาณนี้ ใช่ มั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้
เราไม่ร้อนหรอคะ ถ้าร้อนเดี๋ยวถอดให้ได้นะ
โอ้เพื่อความหล่อ
อ่า
เพื่อความหล่อ
อย่านะ
เป็นห่วงไง
ทำได้
คุณคุณนับมือด้วยกี่มือ
ก็เห็นน้องบอกว่าชอบใส่แบบนี้เราก็เออเดี๋ยวเผื่ออากาศร้อน
ครับ อ่า
อ่ะ ไปต่อกันที่น้องเกลกันบ้างดีกว่า
ค่ะ ก็สไตล์การแต่งตัวของเกลก็คือเป็นคนลุยๆอยู่แล้ว ก็จะแต่งสบายๆแหละค่ะ
ครับ
เป็นเสื้อเชิ้ตบ้าง
อ่า
เป็นเดรสบ้าง แล้วก็สีสดใส ใช่ ชอบใส่กับรองเท้าผ้าใบหรืออะไรอย่างเงี้ยรองเท้าบูท
น่ารักสมวัยมาก
คือบอกตรงๆว่าใส่เสื้อเหมือนน้องเกลแต่แต่ตัวของดิฉันนี่คือใหญ่กว่าน้องเกลอีกค่ะ ค่อนข้างลำบากใจนิดนึง
ไซส์เดียวกันแต่ใส่ออกมาแล้วไม่เหมือนกัน
ตอนนี้ ตัวใหญ่ค่ะ ถัดมาที่น้องกัปตันกันบ้างดีกว่า
ก็ปกติผมจะเป็นคนเรียบง่ายครับ ใส่เสื้อยืดสบายๆ ใส่ลายสก๊อตลายผ้าเรียบต่างๆครับ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้ใกล้หน้าฝนใกล้จะหน้าหนาวแล้วครับผมเราก็ต้องหาเสื้อผ้าอบอุ่นไว้ใส่ติดตัวครับ
อ่า ครับ
ก็ UNIQLO นี่นะครับ ใครใส่ก็ดูดีครับผม
อ่านะครับ
นี่ ดูดีไหมคะ ดูดีไหมคะ
โอ
อะไรก็ดีไปหมด
้ นะครับผมอ่ะเรียกได้ว่านะครับวันนี้แฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับอยากให้คนใดคนหนึ่งพูดถึงแล้วก็เรียกได้ว่าพูดถึงแฟนคลับสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่มาร่วมงานก็วันนี้เยอะจริงๆครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ที่มาเสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานกับพวกเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณไปยังน้องๆด้วยแต่ยังไม่หมดนะ เรามาถามกับคอลเลคชันนี้กันดีกว่า
ครับผม
เห็นคอลเลคชันลายตารางแบบนี้นะคะ กับคอลเลคชันของ Flannel นะคะ ถามก่อนว่าน้องๆเนี่ยพอเห็นแวบแรกเลยกับคอลเลคชันนี้จาก UNIQLO รู้สึกยังไงบ้างกับเสื้อผ้าลายตารางแบบนี้เดี๋ยวถามน้องกัปตันก่อนบ้าง
อ่า
ครับผมก็เป็นอีกแฟชั่นหนึ่งที่เป็นลายสก๊อตนะครับ
ค่ะ
โดยปกติตัวผมเองก็แทบไม่เคยใส่ลายสก๊อตอยู่แล้วครับ ก็มาเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ใส่ UNIQLO ลายสก๊อตครับ ก็รู้สึกเท่มากๆครับผม
ครับ มั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
อ่านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นลายสกอตหรือว่าลายตารางเท่ได้ไม่ต้องซ้ำใครด้วยนะครับ
ค่ะ น้องเกลกันบ้าง เห็นคอลเลคชันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกชอบค่ะ เหมือนเดรสตัวที่ใส่อยู่นี่คือถูกใจมาก เพราะว่าปกติเนี่ยลายสก๊อตเนี่ยจะมาเป็นเสื้อ เชิ้ตธรรมดาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอมาเป็นเดรสเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันแปลกใหม่ แล้วก็มีเนี่ยมีโบเก็บเอวทำให้เราดูมีสัดส่วนก็สวยค่ะชอบ
ครับ
ค่ะ
ถูกใจมาก
อ่านะครับ
คือใครใส่ก็สวยอันนี้ยอมรับนะคะเราต้องไปเนียนๆกับน้องเขา
ถูกต้องแล้วนะครับ เอาคุณไม่ถามผมบ้างเหรอ ใส่แล้วรู้สึกยังไง
ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เนื้อนุ่มคุณอร่อยลิ้นมากเลย <laughs> ไม่ใช่
แต่เราแต่เราสองคนแล้วเราอยู่กับน้องเขาแล้วเราดูเป็นยักษ์ยังไงไม่รู้มาต่อกันที่ออกัสกันบ้างดีกว่า
ครับครับ
ใส่เห็นคอลเลคชันนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ครับแบบแรกที่เห็นก็รู้สึกจริงรู้สึกชอบลายสก๊อตอยู่แล้วครับยิ่งเป็นขาวดำเป็นสีที่เราชอบอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็ลายสก๊อตนี้เป็นจริงๆปกติไม่ค่อยได้ใส่ลายสก๊อตครับแต่ชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอได้มีโอกาสใส่ก็ครับก็รู้สึกดีครับแล้วก็ถูกใจมาก
คือเหมือนพอเจอคอลเลคชันนี้ของ Uniqlo คือใส่ดีกว่าใช่ไหมปกติอาจจะแบบเออไม่ใส่แบบชอบเสื้อยืดธรรมดาพอเห็นคอลเลคชันนี้ได้ลองใส่
ครับ
คือบางท่านเนี่ยบอกว่าไม่ชอบเสื้อผ้าที่มีสีสันเป็นเสื้อผ้าแบบสีพื้นๆเบๆขาวดำอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ
แล้วใจ ค่ะ ค่ะ
สามารถสวมใส่ได้ทุกเทศกาลทุกงานนะครับ อ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาถึงงานเราแบบนี้แล้วถ้าพูดถึง Uniqlo จะนึกถึงอะไรถามน้องเกลก่อน
อ่า
Uniqlo นี่คือนึกที่นึกถึงนี่คือใส่ได้เกือบทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่ามีหลากหลายแนวมากไม่
ค่ะ
ครับ
ว่าจะเป็นเสื้อผ้าทางการก็มีหรือว่า
ฮะ
ใส่สบายๆก็ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ลายการ์ตูนสำหรับน้องๆเล็กๆเลยก็ยังมีรู้สึกว่า Uniqlo นี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะสำหรับทุกคนนะคะใส่ได้ทุก
ครับผม อ่า
คือเอาง่ายๆใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยใส่สบายแน่นอน
วัน ใช่ ได้นุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาก็สบายๆ
ค่ะ ใช่ต่อมาเลยเอาไปกัปตันบ้าง
ก็ง่ายๆเลยครับ Uniqlo เนี่ยใครใส่ก็ดูดีครับผม
ครับ
ค่ะ
เออ สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความ
สั้นๆได้ใจความ
ดูดีจริงไหมครับ
แหมต่อเลยออกัส
ครับนึก
ใส่ถ้าพูดถึง Uniqlo นึกถึงอะไร
ครับ
ครับจริงๆก็รู้สึกเหมือนพี่เกลเขารู้สึกเหมือนเออเหมือนพี่เกลเลยแล้วก็
ครับ
เอาง่ายๆคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หมีภู เหมือนกัน
น้องน้องน้องกำลังสับสนและตื่นเต้นนะหยิกแก้มน้องได้สติหน่อยได้ไหม
เอาหยิกแก้มเลยเหรอ
เออจริง
ตีก็พอ
ทำอะไรชีวิตทำอะไรชีวิต
เอาเหรอ
มีโอกาส
ครับจริงนึกถึงกีฬาด้วยครับเพราะตัวเองเคยเป็นนักกีฬาเทนนิสครับ
ค่ะ
ครับเป็นก็เป็นต้นๆของประเทศเหมือนกัน
เออ
ครับก็เป็นนักเทนนิสด้วยแล้วก็ชอบชอบนักเทนนิสระดับโลกครับแล้วก็เห็นเขาใส่แบรนด์ Uniqlo เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นแบรนด์ Uniqlo เลยครับ
ค่ะ
แล้วพอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ยิ่งโอ้โหรู้สึกดีใจมากๆครับ
พอดีไม่ได้ฟังอะไรหรอกก็แบบนี้ฟังแค่เขาเล่นเทนนิสก็เลยให้เขาสอนอยู่กับ
เอ้ย
Uniqlo แหมเอาละค่ะก็เป็นความประทับใจเนาะกับน้องๆสามคนที่วันนี้นะคะได้เป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวกับทาง
ครับ
Uniqlo แล้วนะคะแต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเจ๊เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะคะให้แฟนคลับทุกคนได้ขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีมารอลุ้นกันได้ว่าใครจะเป็นผู้
ครับ
ใช่ครับผม
โชคดี
ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมอีกสนุกสนานอีกมากมายครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์จากพวกเราด้วยนะครับ
คือคือเอาง่ายๆนะเห็นแค่นี้ไม่พอแบบได้ใกล้แบบนี้เลยอ่ะเออ
ครับ เออ
ไม่พอไม่พอ
ได้ใกล้เลยนะ
สาบานแล้วก็สัญญาว่าใกล้กว่านี้อีก
ใกล้กว่านี้แน่นอนนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของกิจกรรมนะคะ
เออ
ในช่วงนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหาร